ที่พึ่งของเราเองไม่ใช่เหรอ ไปหาที่พึ่งที่ไหน จริงหรือเปล่า ที่พึ่งก็คือสรณะ เพราะตาต้องทำหน้าที่ดู หูก็ต้องทำหน้าที่ฟัง จมูกก็ทำหน้าที่หายใจ ถ้าเราไม่เอาจมูกหายใจเราจะอะไรล่ะมาหายใจล่ะ ไปยืมจมูกใครมาหายใจ เอาของเราไม่ใช่เหรอ จมูกจึงเป็นที่พึ่งสำหรับตัวของเราเหมือนกัน หูเป็นที่พึ่งสำหรับฟังของเรา รู้หรือยังสรณะที่นี่ ไปหาที่ไหน สังฆังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังคือตัวใจของเรา รู้แล้วว่าอันนี้หรือคือสรณะ เห็นไหม ผู้รู้ พุทธะ อ๋อ อันนี้หรือคือก้อนสรณะ เห็นไหม ใจเรารู้